ไปต่อจ้า เอ้ย นั่นแหละ สุดยอดสวยงามนะจ๊ะ ได้กันมาอยู่ที่ 4,050 คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ อยู่กับช่อง PG แตกยับนะจ๊ะ เพื่อนรักเพื่อนรักจ๋า วันนี้เราอยู่กับเกม ganesha gold กันนะจ๊ะ เป็นเกมเก่านะ เราจะมาลองเล่นเกมเก่ากันดูนะจ๊ะ ว่าจะปังไหม ตัวนี้ก็เป็นเหมือนเป็นภาคแรกละกันนะ ซีซั่นแรก เรามาดูหน้าตาของ bet กันนะจ๊ะว่าวันนี้เราจะเล่น bet กันที่เท่าไหร่ดี ทุนของเราอยู่ที่ 200 เนาะ เราเล่น bet ที่ 6 ไปเลย แต่ก่อนอื่นไปเล่นไปดูหน้าตา character กันก่อนว่าจะเหมือนอันนั้นไหมเนาะ ตัวนี้ก็คล้ายๆกันนะ ตัวจัสมิน ตัวนี้จะไม่มีตัวอาบังที่เป็นผู้ชายละกัน โอเค การเข้าของวายนะจ๊ะ ก็มา 3 ตัว โอเค 3 ตัวก็หมุนกันไปเลยเนาะ10 ครั้ง 12 ครั้งก็แล้วแต่ไปเลยจ้ะ รอบแรกมาดูกันสิ scatter เข้าไหม ยังไม่มาเนาะ ตัวนี้ดูง่ายกว่านะ สีสันก็ เอ้ย scatter scatter มาไหม free spin เข้าไหม มาไหม มาไหม อีก2แถวสุดท้าย โอ้ย เกือบ อันนี้ล่ะ มาไหม เข้าไหม ต้องเข้า เข้า เข้า โอ้ย เกือบแล้วอีกนิดเดียว โอ้ย ไปจ้ะเสียลมมากเลย เอ เข้ามา4ตัว หมุนไปเลยจ้า วายเข้าตอบติดๆ เฮ้ย ตัวนี้โบนัสไปเลยนะจ๊ะ ได้มานะจ๊ะ 270นะจัสมินเข้ามาสวยงามไปเลย โอ้ย เข้ามาอีกแล้ว แตกดีมาก อยู่กันที่ 326 รางวัลซุปเปอร์ไปเลยอะเนี่ย ตังค์นี้เข้ามาไม่พักเลย เอาเพิ่ม bet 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 เอา10ไปเลย ไม่เข้า ยังไม่มา ยังไม่มา ดีงามค่ะ วายกลับมาต่อนะจ๊ะ ตัวนี้คิวเข้ามาสวยงาม มาไหม scatter ต้องเข้าแล้วแหละนาทีนี้มาไหม อีก2แถว อีก2แถว มา จงมา ฉันจะเป่าคาถา เพื่อให้เธอหลงไหล yes เข้าแล้วจ้า เข้ามา3ตัวหมุนไปเลยนะจ๊ะ 12 รอบฟรีๆ free spin ไปเลย ก็จะเพิ่มตัวคูณกันไปเลยนะจ๊ะ รอบนี้คูณ2ไปเลย นานมาวายมา วายเข้ามาอีก ไปจ้า คูณ4ไปแล้ววายเข้ามาสะสมรอบนี้นะจ๊ะอยู่กันที่126ไปต่อกันไวๆเลยวายมาต่อมาอีกไหมถ้าวายเข้ามาอีกก็จะเพิ่มอีกเป็นคูณเป็น6นะไป สวยงามจ้าหมุนไปเลยคูณอีกคูณ6ตัวนี้ก็ดีนะปังมาก เกมเก่าก็ดีอยู่เด้อ207นะได้มา วายมาสะสมกันไปจ้า เข้ามาอีกนะจ๊ะคูณ8ไปแล้ว มาดูตัวหมุนกันต่อนะจ๊ะว่ามีตัวไหนเข้าบ้างเคเข้ามาได้วายมาอีกตัว2เอ้ยบวกกันไปจุกๆอยู่ที่76ไปต่อจ้า รอบนี้ได้กันมาอยู่ที่63นะไปจ้ะ เข้ามาอีก2ตัวนะจ๊ะวาย ไปคูณ10ไปเลยนะจ๊ะรอบนี้ได้ไปอยู่ที่357รอบสุดท้าย รวมกันทั้งหมดได้กันมาอยู่ที่821จ้ะรับรางวัลไปเลย ไปค่ะสวยงามก็ปังอยู่นะ เข้าดีด้วยแตกดีด้วย ลองอีกสัก หน่อยเพิ่ม bet เพิ่ม bet เพิ่ม bet ตัวนี้เอา27แล้วกันปะ27เอ้ย ได้มาอยู่ที่1,093ไปเลยนะจ๊ะเจเข้ามาต่อเลย เข้ามาอีกไหม no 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 รับโบนัสกันมาอีกแล้วนะจ๊ะ2,186โอ้สุดยอด เริ่มเยอะ bet เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนนะ เข้ามาอีกแล้วเข้ามาอีกแล้ว547ไหลอีกไหลอีกไหลอีกมาสุดยอด รอบนี้ เช็คบิล1,457ไปจ้า เอาไงดีวะกับชีวิตเพิ่ม bet เพิ่ม bet ไหมเอาสัก90ไปเลยป่ะ ลุย หมุนอะไร auto 10ไปเลยสวยงามได้กันมาอยู่ที่ โหเยอะมากนะเนี่ย ได้มาอยู่ที่ 7,290 นะจ๊ะรับโบนัสติดๆกันเลยสุดยอดได้มาอยู่ที่ 7,290 นะจ๊ะรับโบนัสติดๆกันเลยสุดยอดโอ้ 1,800โอ้เข้ามาไม่หยุดเลยนะเนี่ย โอ้เหนื่อย เหนื่อยอ่ะใช้แบบนี้เนี่ยได้มาจุกๆแล้วนะเนี่ยเข้ามาไม่พักเลยแตกดีมากไหลดีมากไม่ล็อกเลยทุกคนไปตามนะเกมเก่าๆอ่ะ แนะนำตอนนี้เลยเดี๋ยวนี้ต้องไปเล่นเดี๋ยวนี้เลย เอ้ยด่าน เอ้ยด่านเข้ามาอีกแล้วนะเจ้า 2,430 ตัวไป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 โอ้ scatter scatter เข้ามาไหม yes เข้ามา3ตัวหมุนไปเลยจ้า12รอบฟรีๆนะจ๊ะไป free spin ก็มา รอบนี้ยังไม่ได้ซื้อ free spin เลย ไปจ้ะวายมา2ตัวบวกคูณไปจ้าเหลืออีกตัวหนึ่ง ไป ได้มา855เนาะ เอ้ยปังมากว่ะ เอาว่ะไปตามนะการเนสโกเนี่ย นะ ดี เกมเก่าๆก็ปังอยู่เด้อเกมใหม่ๆก็ปังเด้อ แล้วแต่กันเลย อ่ะได้กันมาอีกแล้วนะจ๊ะรอบนี้ได้กันมาอยู่ที่ 2,430 ไป คูณ6คูณ4วายเข้ามาสุดยอดนะจ๊ะก็บวกกันไปเลยวายตอนนี้นะจ๊ะคูณ8ไป ได้กันมาอยู่ที่ 2,592 โอ้ สุดยอดสวยงามคูณเข้าเยอะมาก โอ้ย 4,320 แล้วไปต่อจ้าเอ้ยนั่นแหละ สุดยอดสวยงามนะจ๊ะ ได้กันมาอยู่ที่ 4,050 รางวัลเมกะไปเลยตอนนี้ก็มียอดสะสมอยู่ที่ 40,000 กว่าๆแล้วรอบสุดท้ายไปคูณ10นะจ๊ะ585ไปจ้ะรอบสุดท้ายก็มาดูผลรวมกันเลยอยู่กันที่ 14,832 นะจ๊ะก็จุกๆไปนะวันนี้โอ้ 4,000 ได้มา 40,000 กว่า สุดยอดโอเคค่ะวันนี้พอแค่นี้ดีกว่าวันนี้ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย